นี่คือความรู้สึกของผมเมื่อรู้ว่า skin ปืน Kar98 Godzilla ที่เป็น skin ปืนที่ rare ที่สุดของเกม PUBG Mobile ได้กลับมาขายใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอาอีกแล้ว skin ชุดมาใหม่อีกแล้วครับทุกคนเป็นชุดเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนนั่นมัน skin ปืน Godzilla กลับมาเปิดใหม่เหรอ skin สุด rare สุด limited เอามาขายใหม่เนี่ยนะไม่มีทางอ่ะทุกคนมันจะมาขายได้ไงมันเป็นการ collab มันมาจริงๆเฮ้ย เดี๋ยว skin มันมาได้ยังไงวะเนี่ยแล้วมันมาจริงด้วยครับทุกคนนี่คือ skin ปืนที่ผมอยากจะได้ที่สุดของ Kar98 วันนี้ครับได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับระหว่าง skin ปืนของ PUBG Mobile กับหนังเรื่อง Godzilla นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรารีบทักไปหาเพจ Wizard ครับแล้วก็ขอเติม UC กันเลยดีกว่าครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราเติมตังกันมา 25,200 UC นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นเงินไทยประมาณ 8,420 บาทนะครับจากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizard Gaming เท่านั้นนะอยากจะได้ราคานี้ UC เท่านี้จำนวนเงินเท่านี้ต้องเติมที่เพจนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมกล่องนี้จะมีโควต้าเรียกว่าล็อกให้เรา 100% อยู่ที่ 30 กล่องนะออกของชมพูแน่ๆตอนกล่องที่ 20 กับกล่องที่ 30 นั่นเองนะครับมาทุกคนขอให้ออกง่ายๆไม่ยากไม่เย็นขออนุญาตรีดวงสักครู่นะครับโดยการสุ่มกล่องกากๆเป็นหนึ่งทีโอเคมา 10 กล่องแรก เอาเลยนะทุกคน 20,000 UC ลุยครับ ผมบอกเลยว่า ขอร้องล่ะขอร้องอยากได้มานานมากคือผมตอนมันมีอีเวนต์นะผมไม่ได้เอาครับเพราะว่าผมไม่ได้เติมไป หุย ชุด Fairy Tail มันผมจะเคยมีแล้วด้วยครับชุดนี้ แล้วออกมาเป็นโอ้โหได้ปืนเหมือนกันแต่เป็น Fairy SKS ครับชุดนี้ผมยังไม่เคยมีด้วยครับชุด Fairy Tail ผมได้มาเป็นชิ้นแรกระดับสีชมพูเลยนะแล้วก็มี skin ปืน Dairy นะครับผมของทาง QBZ ใช่ปะ QBU นะครับประมาณนั้นนะครับ10กล่องแรกมาก็ชมพูออกมา1ชิ้นแล้วว่ะต่อไปครับกล่องที่20ครับอันนี้จะเป็นการการันตีออกของชมพู1อย่าง 100% นั่นเองนะครับผมอยากจะได้โคตรๆขอร้องเลยถ้าผมได้ผมสัญญาว่าผมจะอัพปืนนี้เป็นปืนหลักด้วย ถ้าไม่มีปืนไหนที่มาชนะปืนนี้ได้ผมจะอัพให้เต็มด้วยโอ้โห ได้เป็นหมวกแสงสุริยะครับระดับชมพูเหมือนกันต่อไปครับกล่องที่30ครั้งนี้ก็เป็นการการันตีเหมือนกันนะครับว่าเราจะได้แน่นอนนะครับชมพู1อย่าง ได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนรอบนี้แหละทุกคนKar98ของเรา ไม่น่าจะเกินเบอร์ไม่น่าจะเกินไปแล้วโผล่มาเป็นโอ้โห หมวกเหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นของฝั่งผู้หญิงนะเมื่อกี้เป็นของฝั่งผู้ชายไปและรอบนี้ออกมาเป็นกระโอ้โห ชุดเฟชชี่ครับแล้วก็มีกระทะด้วยแต่ว่าผมมีแล้วก็เลยกลายเป็น material ให้กับเรานั่นเองหรือว่าวัตถุดิบกับเรานั่นเองนะครับโควต้าเรา30กล่องคือไม่มีแล้วต่อไปคือต้องใช้ดวงล้วนๆแล้วนั่นเองนะครับไปกันต่อครับกล่องที่40อยากได้โคตรเลยอะกล่องเนี้ยคือผมเล็งไว้นานมากอะ แล้วออกมาเป็น skin ปืนโอ้โหหมวกซ้ำ โอ้โห ทุกคน เริ่มเปิดแอร์ก่อนเลยอันนี้คือต้องเริ่มเปิดแอร์แล้วนะครับต้องเริ่มเปิดแอร์แล้วนะครับต่อไปครับ50กล่อง50กล่องมันจะมีการอ๋อถ้าเกิดเปิดครบ50กล่องครับทุกคนเราจะสามารถลุ้นรับได้อีกรอบนึงครับกล่องนี้เป็นกล่องที่50ครับ เฮ้ยมีโอกาสนะ มีโอกาสนะ ไม่แน่นะครับไม่แน่เลยอันนี้คือไม่แน่เลย โอเคเงียบครับรอบนี้ นี่ครับครบ50กล่องไปที่เรียบร้อยครับ ขอร้องล่ะKar98 Godzilla ไป อุ้ย 50กล่อง หมดยังไม่ถึง หมดไม่ถึงหมดไม่ถึง 5,000 UC ไม่ กูโลกไปหมดแล้วตอนนี้กูโลกไปหมดแล้วยังไงซะนะครับที่ผมสุ่มได้วันนี้ต้องขอขอบคุณเพจบริการเติมเกมราคาถูกไปวิสาทเกมมิ่งนะ ถ้าเกิดคุณอยากดวงดีคุณไปเติมเพจนี้โอ้โหหลวงพ่อวิสาท เติมมา 25,000 ใช้ไป 2,000 ใช้ไป 3,000 UC โอ้ my god แล้วของโคตรคุ้มอ่ะ โอ้ยอยากอัพเลยอ่ะอัพเลยได้ไหมอ่ะอัพเวล1ก่อนครับเวล1มาเวล2นะจะเป็นกำจัดค่าครับนี่อัพก่อนเลยผมอัพอยู่แล้วปืนนี้ยังไงผมก็จะอัพครับหุยเราอัพได้แล้วด้วยทุกคน อัพเป็นขั้นนี้นะครับจากเป็น skin ที่ไม่มีลายอะไรนะครับเราก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเป็นสีฟ้าขึ้นมานะครับแบบนี้เลยผมอัพเลยแล้วกันนะครับนี่ขั้น3แล้วทุกคนนะครับอัพเลย ปั๊ม โอ้โห เวล5นะครับใช้5อันเวล6ใช้6โอ้โหเวล7คือ5 6 7เลยอ่ะคือโคตรแพงเลยเต็มคาบเดี๋ยวผมแต่งชุดให้มันเข้ากับปืนดีกว่า คือ <laughs> ผมว่าผมนึกถึงคลิปไอ้นั่นอะที่ผมทำอะผมไม่ใส่ดีกว่าชุดนี้เอาจริงนะ มันไม่เหมือนก็อดซิลล่าครับผมท่านผู้ชม มันไม่เหมือนก็อดซิลล่า โอเคเป็นอันนี้ดีกว่า ดูมีความแบบสีน้ำเงินเข้ากับชุดด้วยนะครับแล้วก็เป่าก็อดซิลล่ามางอ ก่อนจะไปลุยต่อต้องมีสัตว์เลี้ยงด้วยนี่ก็อดซิลล่า ส่งไปโอ้โห เท่อย่างโคตรโอ้กระตุกกระตุกกระตุกขอร้องเลยขอร้องเลยครับ ไหนอะคนอะ ไหนอะ ไม่มีคนเฉยเลยฮะนี่มาแล้วโอ้ย แกกแกก ซึบปึ๊บกึบปึ๊บปึ๊บโอ้โห สุดปังน้ำผมก็ยังไม่แก้นะ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นน้ำแบบนี้ทุกคนผมไม่เห็นตัวแต่ว่าถ้าเกิดผมปรับภาพเป็นอย่างนี้ทุกคนดูนะผมปรับภาพเป็น SD ใช่ปะ แล้วผมเปิดมาเนี่ยมันจะเห็นน้ำทุกคนดู เห็นปะ เนี่ยมันจะเห็นเป็น SD เนี่ยถ้าเกิดว่าผมปรับภาพกลับไปเป็น HDR สูงสุดนะครับมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะเห็นเป็นตัวอย่างนี้เลยดู น่ะ โอ้โหโคตรแบบโกงมากเลยอะดูดิ
เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อ บนเขามีนะคะ
ผมไม่ตาย เฮ้ยหัวแตกไม่ตายหมวกสองอะไรวะ
มันไม่โดนเลย
อะไรคือหมวกสองไม่ตายวะ เฮ้ย ขวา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 
นั่นไง
น็อก ใช่ไหม โอ้จ้า
เจน
โอ้จ้า โอ้จ้า
นี่อะไร
เฮ้ย หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่ ตุ้ม
ไม่ต้องพยายามแค่ support
ขอบคุณเฮ้ยคนมา <laughs> คนขับรถมา
สนุกอ่ะ
<laughs>
เจ็บแล้ว
ขาไหนวะเนี่ย แกเคยเห็นพี่รีเฟกปะแต่ที่แบบเดินไปตรงๆแล้ว แบบอะไรเงี้ย
Help! เขิน
เอ้ยมันเล่นยากอ่ะมันต้องไปหาเขาด้วยนะเนี่ยอันเนี้ย
น่า บ้านนั้นน่ะ
Watch out!
เห็นแล้วระวัง
เฮ้ย
พอเราตายแน่เลยวะ รู้สึกได้เลยเราตายแน่เลย
เออเนี่ยเขาแค่นี้อ่ะพี่ให้หนูโดนยิงตั้งหลายรอบ
โดนยิงของมึงเอง คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆแบบไม่สั้นจนเกินไปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป10นาที15นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายซิกเกต thank you for watching ครับผมโชคดีครับ